วันนี้เรามาเรียนรู้การใช้สมุนไพรไทยใกล้ตัวกับกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกันดีไหมคะ อาจารย์นิเวศก็พร้อมที่จะบอกถึงสรรพคุณของสมุนไพรที่สามารถขับปัสสาวะให้เราได้ทราบกันวันนี้ค่ะ
สำหรับสมุนไพรขับปัสสาวะที่จะมาแนะนำในวันนี้นะครับ จะมีกระเจี๊ยบ มีอ้อยแดง มีตะไคร้ มีขลู่นะครับ ก็ในการนำมาใช้ประโยชน์ ในการขับปัสสาวะนะครับ เช่นกระเจี๊ยบเนี่ยเราจะใช้กลีบเลี้ยงของดอกนะครับ เอามาประมาณ1กำมือต้มกับน้ำมัน 4-5 แก้วนะครับ จิบบ่อยๆนะครับ เพื่อที่จะทำให้ปัสสาวะเราเนี่ยออกมาปกติ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวอ้อยแดงนะครับ ส่วนที่เราเอามาใช้คือลำต้นของมันที่จะเป็น ลำต้นออกสีแดงๆนะครับ เราจะเอามาประมาณ 1 ข้อของอ้อยนะครับ แล้วก็ผ่าเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็ใส่น้ำไปประมาณ 2-3 แก้วนะครับ ต้มเคี่ยวสักประมาณ 10 นาทีนะครับ แล้วก็เอาน้ำนั้นนะครับมาดื่มในผู้ป่วยเบาหวานนะครับ ควรระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าอ้อยแดงเนี่ยมีความหวานอยู่ในตัวนะครับ จะทำให้ระดับน้ำตาลเนี่ยเพิ่มขึ้นได้ ส่วนสมุนไพรอีก1ชนิดนะครับ ก็คือตะไคร้นะครับ สรรพคุณในการขับปัสสาวะหรือว่าขับลมน่าจะอยู่ที่เหง้า แล้วก็เอาไปใส่น้ำดื่มประมาณครึ่งถึง1แก้วนะครับ เช้ากลางวันเย็นนะครับครับสำหรับสมุนไพรอีก1ชนิดคือขลู่นะครับสำหรับการเอาขลู่มาใช้เป็นยาขับปัสสาวะนะครับ ก็คือเราใช้ส่วนยอดนะครับ เพราะว่าส่วนนี้เนี่ยจะให้สารสำคัญค่อนข้างเยอะนะครับ เอาไปต้มกับน้ำ3ถ้วยนะครับ ก็รินเอาน้ำดื่ม ซึ่ง เวลาที่เราดื่มยาขับปัสสาวะเนี่ยควรจะดื่ม3เวลาก็คือเช้ากลางวันและเย็นนะครับ
และถ้าหากท่านผู้ชมนะคะ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ปรึกษาได้ที่ 029510292